สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ใครอยู่ใน Facebook เข้ามาชมไลฟ์กันได้เลยนะคะ วันนี้วันทำงานวันแรกเป็นยังไงกันบ้างทักทายกันมาได้เลยนะคะ กับรายการ Live Talk กับ Dr.Katt จากเพจ Dr.Pongsatorn และเพจเลี้ยงลูกให้ได้เกียรตินิยม อาจารย์แพทย์พิรุธัญญาหารค่ะ วันนี้ประเด็นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทานเจนะคะ มันยังอยู่ในช่วงเทศกาลการกินเจนะคะใกล้จะออกแล้วนะคะ ใครกินเจอยู่บ้าง อย่าลืมทักทายบอกกันมา ทานกันมานานแค่ไหนแล้วกินเพราะอะไรนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะ หัวข้อวันนี้ก็คือคน3ประเภทที่ห้ามกินเจ เพราะยิ่งกินยิ่งป่วยค่ะ การกินเจเนี่ยมีข้อดีอิ่มบุญได้ทำบุญ แต่เราต้องดูตัวเองด้วยนะคะว่าเราเนี่ยมีโรคประจำตัวมีข้อห้ามอะไรหรือเปล่า เพราะถ้าอย่างนั้นกินแล้วก็จะยิ่งซ้ำเติมตัวเองทำให้เจ็บป่วย อย่างที่หมอบอกว่ายิ่งกินยิ่งป่วยนะคะ และอย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ค่ะ ส่งข้อความความรู้ดีๆนี้ค่ะ ไปให้คนที่คุณรักนะคะ ใครไม่สบายอยู่ หรือใครมีปัญหาสุขภาพอะไร เขาจะได้ดูแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ และฝากกดเพจ Dr.Pongsatorn และเพจเลี้ยงลูกให้ได้เกียรตินิยมค่ะ เป็นความรู้ฟรีๆดีๆ ที่กลั่นกรองออกมาแล้วทางการแพทย์นะคะ จะช่วยให้คุณดูแลสุขภาพรวมไปถึงดูแลบุตรหลานของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ หัวข้อวันนี้ก็คือคน3ประเภทที่ห้ามกินเจ เพราะยิ่งกินยิ่งป่วยนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวหรือมีภาวะบางอย่างเนี่ยทานเจไม่ได้นะคะ คนกลุ่มแรกนะคะ คนที่มีภาวะโลหิตจางจากการขาดวิตามิน B12 หรือที่เรียกว่า pernicious anemia นะคะ วิตามิน B12 เนี่ยค่ะมีประโยชน์ก็คือ จะเข้าไปช่วยการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ ถ้าเราขาดวิตามิน B12 จะทำให้เกิดโลหิตจางได้ แล้ววิตามิน B12 เนี่ยแหละค่ะ จะพบเฉพาะในเนื้อแดง หรือในไข่ ในไก่ ในนม แล้วก็เนื้อแดง จะไม่พบในพืชเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเราขาดวิตามิน B12 อยู่แล้ว เกิดภาวะโลหิตจางอยู่แล้ว แล้วเราทานเจ มันก็จะยิ่งไปซ้ำเติมโรคของเราให้เป็นมากขึ้นค่ะ ภาวะโลหิตจางจากการขาดวิตามิน B12 นะคะ ก็อย่างเช่นจะมีอาการผมร่วง ผมแดง อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เพราะว่าเราขาดออกซิเจน ที่ไปเลี้ยงร่างกาย เพราะว่าขาดเม็ดเลือดนะคะ แล้วก็มีอาการผื่นคันได้ บางคนถ้าเป็นมาก มีอาการจิตหลอน มีอาการกระสับกระส่าย ถึงบางคนเข้าใจผิดไปว่าตัวเองเป็นโรคจิตก็มีค่ะ แต่จริงๆแล้วเกิดจากภาวะโลหิตจางนั่นเองค่ะ นะคะ ถ้าเราป่วยอยู่แล้วอย่าทานเจนะคะ จะยิ่งซ้ำเติมให้เราเป็นมากขึ้น เราสามารถไปทำบุญหรือว่าถือศีลไม่เบียดเบียนสัตว์วิธีอื่นได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์นะคะ และกดแชร์ไลฟ์นี้ค่ะ ส่งความรู้เหล่านี้ไปให้คนที่คุณรักคนที่เขาเจ็บป่วยอยู่ จะได้มีทางออกนะคะ ฝากกดไลค์เพจ Dr.Pongsatorn และเพจเลี้ยงลูกให้ได้เกียรตินิยมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอนำความรู้ดีๆเหล่านี้มาฝากทุกคนอีกเหมือนเคยนะคะ ต่อไปเป็นคนกลุ่มที่2ค่ะที่ไม่ควรทานเจเลยนะคะก็คือเป็นคนในกลุ่มที่ตัดกระเพาะอาหารหรือลำไส้ออกไปนะคะจะตัดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้อย่างเช่นคนที่เป็นมะเร็งหรือมีภาวะลำไส้อุดตันจนต้องตัดทิ้งไปค่ะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่า กรดในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยจะช่วยไปดึงความเป็นกรดเนี่ยจะไปดึงวิตามิน B ออกมาจากสารอาหารแล้ววิตามิน B เนี่ยจะไปถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็กค่ะในส่วนที่เรียกว่า terminal ileum นะคะตรงนี้แหละค่ะถ้าเราขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปทำให้การดูดซึมทำได้ไม่ดีไม่ว่าจะขาดกระเพาะอาหารไปหรือว่าขาดส่วนที่เป็นลำไส้เล็กไปค่ะ ถ้าคนที่มีปัญหาผ่าตัดไปแล้วพวกนี้ค่ะไม่ควรทานเจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าการดูดซึมทำได้น้อยมากอยู่แล้วแล้วเรายิ่งไม่เติมมันลงไปเลยค่ะไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะคะหรือว่าไม่กินวิตามิน B12 เข้าไปเลยเนี่ยจะยิ่งไปซ้ำเติมทำให้การดูดซึมเนี่ยที่น้อยอยู่แล้วน้อยลงไปอีกเกิดภาวะขาดวิตามิน B12 แล้วก็ทำให้เกิดโลหิตจางอย่างที่หมอบอกไปแล้วค่ะนะคะเรามีวิธีทำบุญแบบอื่นทำได้นะคะต้องระวังตัวดูแลตัวเองให้ดีสุขภาพอยู่ในมือคุณไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะและคนกลุ่มที่3ค่ะที่ไม่ควรทานเจเลยก็คือคนในกลุ่มที่รับประทานยาลดกรดมาเป็นเวลานานๆนะคะ ยาลดกรดเนี่ยข้อดีของเขาก็มีค่ะก็คือกินยาเพื่อรักษาภาวะที่กรดเกินหรือมีปัญหากระเพาะแผลในกระเพาะอาหารแผลในลำไส้เล็กส่วนต้นเนี่ยค่ะเขาเอามารักษาโรคพวกนี้ได้แต่มันก็มีข้อเสียเพราะว่าการที่เราทานเป็นเวลานานเนี่ยทำให้การหลั่งกรดในกระเพาะมันเสียไปแล้วมันก็จะวนไปเหมือนข้อที่2นะคะก็คือการที่ดึงวิตามิน B12 ออกมาจากสารอาหารนั้นทำไม่ได้หรือทำได้น้อยเพราะว่าถูกยาเนี่ยขัดขวางทำให้วิตามิน B12 เนี่ยค่ะไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้นะคะดังนั้นคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็คือคนที่กินเจหรือมังสวิรัติเนี่ยค่ะก็จะทำให้ยิ่งดูดซึม B12 ได้น้อยลงหรือแทบจะไม่มีให้ดูดซึมเลยก็จะทำให้ซ้ำเติมมากขึ้นไปอีกนะคะ คนในกลุ่มนี้ค่ะจะพบในผู้สูงอายุที่กินยาเยอะๆกินยาเป็นกำๆบางทียังไม่ได้เป็นแผลหรือเป็นอะไรแต่ว่ากินเข้าไปกันเอาไว้อย่างเช่นคนที่เป็นสโตรกนะคะมีภาวะหลอดเลือดสมองตีบก็ต้องกินยาในจำพวกแอสไพรินหรือพลาวิกค่ะที่มันไปทำให้เลือดเนี่ยไม่แข็งตัวซึ่งพวกนี้ทำให้กัดกระเพาะก็ต้องกินยากระเพาะ อัดเข้าไปนะคะหรือบางกลุ่มรูมาตอยด์อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องกินยากระเพาะกันเอาไว้เลยนะคะยาลดกรดซึ่งพวกนี้ค่ะถ้ายิ่งกินยิ่งกินนานๆก็มีผลข้างเคียงอย่างที่หมอบอกมันก็ทำให้เราไม่สามารถดูดซึมวิตามิน B12 เข้าไปได้แล้วก็เกิดปัญหาเนี่ยค่ะขาดสารอาหารนะคะผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็ชอบทานเจอยู่แล้วเพราะว่าทำบุญอิ่มบุญด้วยนะคะแต่อย่าลืมค่ะถ้าเราป่วยอยู่แล้วถ้าเรามีปัญหากินยาอยู่แล้วเป็นกำๆอย่าทานดีกว่านะคะเพื่อสุขภาพของตัวคุณเองค่ะ ที่สำคัญเราอย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยกินยาเป็นกำๆดีกว่า เราต้องตัดวงจรนี้ดูแลตั้งแต่ตัวเองยังอายุไม่มากค่ะ แต่ตอนนี้ถ้าใครอายุมากแล้วอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ก็ยังทำได้ค่ะ ดูแลสุขภาพซ่อมก่อนเสื่อม ตรงไหนเรายังไม่เจ็บไม่ป่วย ดูแลมันให้ดีนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมาสู่บ้านปลายที่กินยาเป็นกำๆเข้าออก ICU แล้วสุดท้ายก็จากไปโดยทิ้งเงินไว้เยอะแยะ แต่ไม่ได้ใช้ค่ะ หมออยากให้ทุกท่านเนี่ย มีชีวิตบั้นปลายที่สามารถไปเที่ยวไหนก็ได้ไปนะคะ ไปอยากไปปีนภูเขาอยากไปขึ้นเขา คิชกูฏไปทำบุญได้ไปนะคะ หรือว่าได้อยู่กับลูกกับหลานนะคะ แล้วไปเที่ยวไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นภาระของใครนะคะ ค่ะและนี่ก็คือคน 3 ประเภทที่ไม่ควรทานเจ เพราะยิ่งกินคุณจะยิ่งป่วยนะคะ อย่าลืมนำไปใช้และแชร์คลิปนี้ค่ะ ส่งไปถึงคนที่คุณรัก ใครเจ็บป่วยอยู่ ใครกินยาเป็นกำๆลองบอกเขาดูค่ะ ลองไปดูสักนิดว่าเรามียาลดกรดหรือเปล่า หรือเรามีอะไรที่เป็นข้อห้ามหรือเปล่าค่ะ ใครมีคำถามนะคะ สามารถฝากเข้ามาในคอมเมนต์ได้ และอย่าลืมทักทายกันมาค่ะ ความรู้ฟรีๆดีๆ ไม่มีที่ไหนนอกจากที่นี่ที่เดียวนะคะ เป็นความรู้ที่หมอกลั่นกรองมาแล้ว เป็นความรู้ทางการแพทย์มีวิทยาศาสตร์รับรองผลได้จริง และหมอนำมาใช้รวมไปถึงใช้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ และแนะนำคนไข้ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้นะคะ และขอให้มีความสุขนอนหลับฝันดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ